สวัสดีครับ หนุ่มนอกคอกนาครับ กับวันนี้ครับบรรยากาศตอนเย็นครับ มาดูแปลงครับติดตามผล ดูแปลงหญ้าแพงโกล่า แปลงหญ้าอินทรีย์นะครับ ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวครับ มาดูกันครับ อัปเดตความคืบหน้าครับ ติดตามผล ตอนนี้อายุ ยี่สิบ วันแล้วครับ นี่ครับ นี่เพิ่งเปิดน้ำใส่ได้ประมาณวันสองวันแล้วครับ เพราะว่าอากาศร้อน แต่วันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า แต่ขอภาวนาให้ตกนะครับ นี่เปิดน้ำใส่ก็เพิ่มความชุ่มชื่นให้ดินครับ ความสูงถ้าเป็นตัวยอดนะครับ อ่า นี่ครับ ถ้าเป็นตัวยอดก็อยู่ประมาณสัก ผมว่าอยู่ประมาณสักสิบห้า สิบห้าเซนได้ครับ ยกตัวอย่างตัวยอดนี้นะฮะ นี่ครับ ยอดนี้นะครับ ผมว่าจาก จากตัวโคนตัวนี้ถึงขึ้นมาถึงยอดนี้สิบห้าเซน ตัวนี้ผมบอกเลยครับเลยยี่สิบเซนแน่นอนฮะ ตัวนี้ฮะ ตัวยอดครับ เพราะว่าเนี่ยสังเกตผมสังเกตดูจะถ้าออกอย่างนี้เป็นตัวจะจะเป็นตัวปลายยอดของของหญ้าอย่างอย่างเช่นตัวนี้ฮะ นี่ครับ นี่ครับ มาดูกันครับ อัตราการเกิดก็หนาอยู่ครับ จะเป็นเป็น เป็นบางจุดครับ ด้านหน้าฝั่งท่อ พี วี ซี ด้านหน้าไกลๆนะฮะ ด้านหน้านู้นนะครับ ตรงนั้นจะห่างๆหน่อยฮะ แต่ตรงนี้ถือว่าหนาครับ ที่ผ่านมาอากาศร้อนครับ <coughs> สามสิบเจ็ด สามสิบหก องศาครับ ทำให้ดินแห้งไวครับ หน้าดินแห้งไวผมก็กลัวหญ้า หญ้าไม่เกิดครับ แต่พอให้น้ำไปก็ชื้นขึ้นมาหน่อยครับ จะเป็นบางจุดที่จะเป็น ผมพาเดินไปดูที่เป็นแบบนี้ฮะ ลักษณะดินที่เป็นแห้งๆนี้คือเป็นแบบสูงครับ ไม่ได้ระดับ แต่ก็ไม่สูงมาก จะเป็นบางจุดจะมีอยู่สองแห่งครับ มุมด้านซ้ายกับกึ่งกลางด้านล่าง ที่เป็นสันดอนดินฮะ ตัวนี้สูงครับ เวลาเปิดน้ำแล้วเวลาน้ำราดไปตรงผมตรงไหนที่มันเป็นแอ่งต่ำๆผมก็ไปเอาถังพลาสติกครับ ตักราดครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับ ผมก็ตักราด ถ้าตรงนั้นถ้าไม่ตักราดก็ขยับท่อมาครับ เบี่ยงท่อมามาไว้ตรงกลางครับ อย่างตรงนี้ผมตักราดครับว่าท่อไม่ถึง ก็ เกิดดีครับ เดี๋ยว อีกวันสองวันนี้ไป เอาปุ๋ยครับ ไป เอาปุ๋ยอินทรีย์ครับ กว่าจะหาแหล่งซื้อแหล่งอะไรได้ครับ ในแต่ละพื้นที่ก็ หายากพอสมควรครับ แต่มาดูความ อัตราการเกิดแล้วผมก็โอเคครับ ในระดับหนึ่งครับ ถือว่า ถือว่า <coughs> พอใจในระดับหนึ่งเลยครับ เพราะว่าเกิด เกิด เกิดดีครับ ยิ่งเหมือนแบบ ความรู้ของ พี่ๆในกลุ่ม ปลูกหญ้าครับ เหมือนแบบว่า ยิ่ง ยิ่งลงท่อนพันธุ์เยอะก็อัตราการเกิดก็เยอะนะครับ อย่างเงี้ยฮะ หนานะครับ สำหรับส่วนตัวผมผมว่าหนานะฮะ ถือว่าแบบ หนาพอแบบ ใช้ได้นะครับ แต่ แต่ไอ้ที่เขียวๆด้านหน้านู้นบางทีมันเป็นหญ้า ผมจะเรียกว่าหญ้าอะไรครับ มันเป็นหญ้า หญ้า หญ้า หญ้าลักษณะแบบนี้ฮะ นี่ฮะ ต้นเขียวๆเล็กเนี้ยครับ นี่นะฮะ หญ้าแบบนี้ครับ ที่มองไปเขียวๆที่เป็นแซมๆหนาๆคือหญ้าแบบนี้เกิดขึ้นครับ นี่ฮะ แต่ผมไม่รู้จักชื่อว่าเป็นหญ้าอะไร เนี่ยครับ แต่ถ้า ตรงเขียวเนี่ยฮะ บริเวณหนาๆเนี่ยครับ จะมีหญ้าตัวนี้แซมอยู่ อย่างด้านหน้านะก็ใช่นะฮะ แต่ถามว่าตัว ตัวของ ส่วน ส่วนของแพงโกล่าก็ถือว่า โอเคครับ เกิดได้ดีระดับหนึ่ง ส่วนตัวนี้ครับ เปิดน้ำใส่ครับ เตรียมลง แปลงที่สองครับ เนื้อที่ก็ประมาณสองไร่ ไอ้สองงานครับ แปลงแรกประมาณไร่ หนึ่งไร่ครับ โดยประมาณอันนี้ประมาณสองงานครับ ก็เดี๋ยวปล่อยน้ำเสร็จให้ดินชุ่มแล้วผมจะเอา เอา เอารถไถครับ รถไถเดินตามมา มาคาดครับ เพราะว่า รถไถ คูโบต้ารถไถส้มครับ มัน มันจะขึ้นลงยากหน่อยครับ เพราะว่าเห็นไหม คูนามีความสูงครับ นี่ฮะ ระดับเข่าครับ เกรงใจครับ มันขึ้นยากลงยากครับ เกรงใจคนขับครับ ถ้าจะ จะดันลงก็ดินก็แข็งครับ แข็งพอสมควรครับ นี่ครับ เปิดน้ำเตรียมแปลงสองครับ วันนี้อัปเดตเนี่ย นี่ครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกไม่ค่อย ไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ฮะ แต่ว่าเขาจะเกิดตามหลังอยู่นะครับ เวลา เวลาได้เดินโดย ได้ความชื้นจากน้ำแล้วเห็นไหม พวกตอเขียวๆ ลักษณะจะเป็น นี่ครับ แบบนี้ครับ เนี่ยฮะ อันนี้คือเกิดตามหลังนะครับ ตอนนั้นยังไม่มีนะฮะ นี่ครับ เขียวยอดเขียวอ่อนๆเนี่ย เดี๋ยวจากนี้จะ หาเอาปุ๋ยอินทรีย์มามาหว่านครับ มาหว่านแล้วก็เปิดน้ำใส่ ส่วนตัวผมผมจะใช้สูตร ยี่สิบสี่สิบ ครับ คือ จะหว่านปุ๋ยทุกทุกทุกยี่สิบวันครับ ถ้าอัตราการตัดของเขาในแพงโกล่าตอนแรกหกสิบวันใช่ไหม ผมจะผมก็จะหว่านปุ๋ยรอบแรกที่ยี่สิบวัน รอบที่สองก็สี่สิบวัน เดี๋ยวมาดูครับ หลังจากหว่านปุ๋ยแล้ว ว่า จะเป็นไงครับ อัตราการเกิด จะดีหรือไม่ดีฮะ เดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ในการทำคลิปครับสำหรับ เกษตรกรชาวบ้านครับ วิถีชีวิตคนบ้านนอก ของพวกเรานะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ